ผ่าประเด็นดังวันนี้นับถอยหลังอีก 11 วันเท่านั้นก็จะถึง 1 พฤศจิกายนนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีพูดกลางที่ประชุมสภากลาโหมย้ำถึงความสำคัญและจำเป็นในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติพร้อมกับยืนยันว่าเราต้องอยู่กับโควิด -19 ให้ได้เพื่อให้เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นครับ ดูตัวเลขการระบาดของโควิดกันก่อนนะครับวันนี้ศบครายงานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 8,918 รายหายป่วย 10,878 รายเสียชีวิตเพิ่ม 79 รายรวมเสียชีวิตสะสม 18,486 รายนะครับ สำหรับ 10 จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงที่สุดประจำวันนะครับอันดับแรกยังคงเป็นกรุงเทพครับอยู่ที่ 1,020 ราย และเราจะเห็นว่าอันดับที่ 2 3 4 และ 8 เป็น 4 จังหวัดชายแดนใต้นะครับคือยะลาปัตตานีสงขลาและนราธิวาส นอกจากนี้เรายังเห็นว่าใน 10 อันดับที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดมี 3 จังหวัดท่องเที่ยวที่เราจะเปิดให้ชาวต่างชาติมาด้วยเช่นกรุงเทพชลบุรีและเชียงใหม่ แต่แน่นอนว่าการจะเปิดประเทศดูแค่การระบาดอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องดูการฉีดวัคซีนด้วยภาพรวมทั่วประเทศเข็มแรกตอนนี้ฉีดไปแล้ว 38.6 ล้านกว่าโดสคิดเป็น 53.6% เข็มที่ 3 ฉีดไป 2 ล้านกว่าโดสคิดเป็น 2.8% ส่วนคนที่ฉีดครบ 2 เข็มไปแล้วมีประมาณ 26 ล้านเกือบ 27 ล้านนะครับคิดเป็น 37.4% ของประชากร ขณะที่เป้าหมายการฉีดวัคซีนในเดือนตุลาคมศบคเนี่ยเขาตั้งไว้ว่าจะพยายามฉีดให้ครอบคลุมประชากรทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติระดับจังหวัดเนี่ยต้องเกิน 50% ส่วน 1 ในพื้นที่โควิด free area พื้นที่ที่จะเปิดให้ท่องเที่ยวเนี่ยอย่างน้อยต้องเกิน 70% รวมถึงจะพยายามฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงเกิน 80% ด้วยนะครับเช่นผู้สูงอายุกลุ่มที่มี7โรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์ นอกจากนี้ศบคยังเพิ่มเป้าหมายนะครับให้ครอบคลุมเตรียมความพร้อมเปิดประเทศก็คือจังหวัดที่นำร่องไประหว่างวันที่1ถึง31ตุลาคมที่ผ่านมากลุ่มแซนด์บ็อกซ์ทั้งหลายนะครับภูเก็ตสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ จังหวัดที่ฉีดเกิน 50% ไปแล้วเนี่ยแทบจะทุกจังหวัดที่เป็นนำร่องนะครับยกเว้นแค่สุราษฎร์ธานีที่ยังไม่ถึง 50% ส่วนด้านล่างครับจังหวัดที่ อยู่ในระยะที่1จะเปิดกันระหว่างวันที่1ถึง30พฤศจิกายนนี้ อย่างกรุงเทพฉีดครบ2เข็มไปแล้วเกิน 70% นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจังหวัดอื่นๆก็ฉีดเกิน 50% ไปแล้วยกเว้นแค่จังหวัดเลยหนองคายและอุดรธานีที่ยังไม่ถึง 50% ในการประชุมสภากลาโหมวันนี้นายกยังได้พูดถึงการเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนด้วยว่าเราจำเป็นต้องอยู่กับโควิดให้ได้เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น สมาคมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพราะถ้าเปิดแล้วมีปัญหาก็จะต้องปิด ซึ่งเราไม่อยากปิดทั้งหมดเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนแม้จะมีการเยียวยาก็ไม่เพียงพอไปฟังเสียงนายกครับ
หารือร่วมกันระหว่างประเทศต้นทางกับประเทศปลายทางคือเราด้วยนะว่ามาตรการที่เรากำหนดแล้วเนี่ยเขาโอเคไหม ถ้าเขาไม่โอเคเขาก็ไม่มาอยู่แล้วเพราะนั้นอาจจะมีรายแรกที่เข้ามาไม่ได้ไม่กี่ประเทศหรืออาจจะมากประเทศหน่อยแล้วแต่ นะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมาตรการของเรานะจ๊ะแล้วก็ ช่วยกรุณาเปรียบเทียบกับ ต่างประเทศโดยที่มีการประกาศเช่นเดียวกันกับเราเนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นนะที่ต้องประกาศตรงนี้เพราะเราต้องอยู่กับเขาให้ได้ไงโควิดใช่ไหม เศรษฐกิจเราได้ดีขึ้น เรื่องสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะ ประกอบการอื่นๆนะ
ถึงแม้ว่าไทยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่การท่องเที่ยวก็อาจจะกลับมาได้ไม่เต็มตัวนะครับเนื่องจากวิจัยกรุงศรีคาดการเอาไว้ครับว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพียง 150,000 คนและปีหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,500,000 คนนะครับ วิจัยกรุงศรีชี้ชัดว่าการฟื้นตัวของตลาดนักท่องเที่ยวของไทยและภูมิภาคเอเชียอาจจะล่าช้าเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่ยังสูงและยังมีความกังวลเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีน และการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด ทำให้บรรยากาศในประเทศไม่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังประเมินเอาไว้ด้วยว่าแม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการและมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมภายในสิ้นปีนี้จะยังอยู่ในระดับต่ำกว่าช่วงก่อนการระบาดครับ เป็นไปตามคาดไหมเดี๋ยวคงต้องดูกันนะครับ